โหน่งต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าตลกชื่อดังประกาศข่าวดี ต้อนรับสมาชิกใหม่น้องบะหมี่ลืมตาดูโลกแล้ว โดยโหน่งชะชะช่าเองออกมาเผยภาพค่ะ น้องบะหมี่มาแล้ว ขณะที่ภรรยาโหน่งก็ได้โพสต์เช่นกันว่าบะหมี่รานย่ามาแล้วดูปากใครแดงกว่ากัน เวลาต่อมาวินาทีความอบอุ่นโหน่งชะชะช่าเจอหน้าหลานอย่างบะหมี่เป็นครั้งแรกโหน่งเองเนี่ยก็ถึงกับตื่นเต้นพร้อมกับโพสต์ภาพเป็นอีโมจิรูปหัวใจ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ